แสดงความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทประธานในพิธีตรงหน้าประหยัด ข้าราชการตำรวจข้าราชการฝ่ายปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer ผนึกกำลัง50 นาย ยานพาหนะ30 คัน รถจักรยานยนต์10 คัน ครับ จัดระเบียบพัก
และข้าราชการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถว นโยบายของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรียาเสพติด No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด ให้เห็นผลภายใน 3 เดือน ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ระยะดังนี้ 1. ระยะเร่งด่วน 20 2568 เป้าหมายรวบรวมข้อมูลจับกุมผู้ค้ารายบุคคล 2. ระยะกลางเดือนที่ 2 เป้าร่วมมือในชุมชน 3. ระยะตามนโยบายของรัฐบาลในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ Re-Accelerate
ยาเสพติดภาคหนึ่ง ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาท หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าสถานหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี คือว่า ยาเสพติดมันเป็นการทำลาย เมื่อประเทศชาติเต็มไปด้วยคนที่เสพยาเสพติดนั่นคือกำลังคนเสื่อม ทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่าก็จะเสียไป ในการพัฒนาประเทศก็จะไม่สามารถทำได้อย่างเต็มกำลัง แล้วก็ฝากทางอำเภอนะครับรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับ ที่เป็นเรื่องที่สำคัญ แม้ว่ารัฐบาลไม่มอบนโยบายมาแต่เป็นสิ่งที่เราต้องทำคนไทย เขาปกป้องดินแดนให้เราแล้วนะครับ ต่อไปนี้ประชาชนภายในประเทศจากภยันตรายต่างๆในการปฏิบัติหน้าที่ บัดนี้ No Drugs No Dealers ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดณบัดนี้ครับ
ชายเอาไว้แล้วตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตความสุขสันต์ เด็กที่ฟังความ เราฝึกกายาทุกวันเพียงว่าเล็ก ตำรวจไทย
ไปแถวครับ หมดแถวตรงตรงหน้าวัยหัด ค้างไว้ครับ ขอบคุณครับค้างไว้ก่อนครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับสื่อมวลชน
ครับ
กระจายออกไปนะครับว่าเลิกเสียครับใช้คำนี้เลยเลิกเสียก่อนที่จะสาย นะพวกปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเอาให้อยู่นะ ขอบคุณมากเอาให้อยู่ ไม่มีคำว่าขอเยอะมากนะอย่าให้ผมผิดหวังนะครับ ในอำเภอทุกคนให้โอกาสแล้ว ยอมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวยังไง ผมจะดูแลกับปกครองกันแหละนะครับเป็นหลักเลย ไม่มีการให้หน้าห้องรับรอง ขอบคุณครับผู้กำกับทุกท่านครับ ขอบคุณข้างหลังด้วยนะครับทุกท่านเลย ครับขอบคุณมาก ชอบชุดนี้มากเลยสุดยอดเลย ตั้งแต่จับนี่แล้ว จับพวกที่เราไป
หมู่ที่ 5 ตำบลชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาท
ครับ
จำนวน 10 นายเข้าร่วมในการผนึกกำลังในการกวาดล้างยาเสพติดครับ
พวกชอบเรารับเรือนจำ อย่าไป ขาใหญ่ออกมานะ ขอบคุณครับท่านทำเก่งทุกเรื่องเลย พูดตัวเองด้วยตัวเองว่า เราต้องรู้ทุกเรื่องในพื้นที่เพราะเราคือตาสับปะรดดังนั้นเรื่องนี้ต้องเห็นนะครับ มีการยอมกันนะครับ ใครเป็นใครโดนหมดนะครับ